สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราจะมาทดสอบเล่นมือถือใหม่ของเราอีกแล้วนะทุกคนนะ นี่ก็อัดในมือถือเหมือนเดิมนะครับ ใช้ Mobizen อัดแล้วก็ปรับความละเอียดเพิ่มขึ้นเป็น 720p นะครับทุกคนครับมาดูว่า คุณภาพจะเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคนนะแล้วเกมจะเล่นได้กระตุกหรือเปล่าหรือว่าเล่นได้รื่นปรื๊ดนะครับ เดี๋ยววันนี้จะ
Hold the line.
เริ่มจากการ ทำเป็นคลิปกิจวัตรประจำวันของเราเลยแล้วกันนะทุกคนนะปกติทุกวันเราก็เข้าเกมมาก็จะต้องมาทำ quest ประจำวันก่อนเลยนะครับ เป็นอันดับแรกนะทุกคนนะเดี๋ยวจะให้ดูว่า มันเพียงพอที่จะใช้เล่นได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำอะไรกันบ้างนะทุกคนนะ หลบโยกออกมานะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ เจอ skill เข้าไปนะทุกคนนะนี่เห็นไหมถือว่าลื่นปื๊ดนะถือว่าลื่นปื๊ดที่ 720p นะครับทุกคนครับใช้ได้นะทุกคนนะใช้ได้ ตัวเครื่องมีแอปในการอัดหน้าจออยู่แล้วนะครับทุกคนครับแล้วก็ความคมชัดค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ตัวแอปที่ติดเครื่องมามันจะมีปัญหาเรื่องของเสียงนะครับ ทุกคนครับซึ่งมันสามารถอัดได้เฉพาะเสียงไมค์อย่างเดียวนะทุกคนนะมันไม่สามารถอัดเสียงเกมได้นะครับ บางคนอาจจะใช้วิธีหลีกเลี่ยงโดยการเสียบ small talk แล้วก็ไปกดปุ่ม small talk รับสายได้คือไอ้ปุ่มรับสายแล้วก็เพื่อให้มันดึงเป็นเสียง จากมือถือขึ้นมาแทนเสียงไมค์นะครับ แต่ว่า พี่ลองดูแล้วเสียงมันไม่ดีมันใช้ไม่ค่อยโอเคเลยนะทุกคนนะ โอเคครับ เนี่ยเราก็เลยไปหาโหลดมาก็ Mobizen นะครับใช้ได้นะทุกคนนะติดโฆษณานิดหน่อยก็ ของฟรีก็ต้องดูโฆษณาไปนะครับ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้แล้วก็อาจลื่นนะทุกคนนะลื่นกว่า ตัวแอปอัดหน้าจอของมันเองนะครับ เพราะว่ามันตั้งค่าได้ เราสามารถปรับค่าไปเรื่อยๆได้ทุกคนนี่พี่ปรับมาจนถึงค่าความละเอียดอยู่ที่ประมาณ 720p แล้วก็ bitrate อยู่ที่ประมาณ 5 เมกนะครับทุกคนครับก็ถือว่าค่อนข้างดีอ่ะมันจะวิ่ง 5 เมกกว่าๆแต่ว่า ถือว่า ลื่นนะตัวเกมนี่คือลื่นเลยอ่ะทุกคนลื่นเลยไม่มีการกระตุกใดๆทั้งสิ้นครับเนี่ย ก็สามารถทำ quest ประจำวันได้อย่างง่ายดายนะทุกคนนะโดยที่ ไม่ต้องห่วงเรื่องมัน lag นะครับทุกคนครับ โป๊กก็ให้เรียบร้อยครับมีศัตรูมาเพิ่มครับเนี่ยวิ่งหลบได้โดนโอ้ยวิ่งหลบได้แต่กระเด็นไปไกลเหลือเกิน น้ำแข็งกิน โอ้ยมันมีตัวดูด
There is no escape.
รำคาญจังเลยกับไอตัว ลมเนี่ยทำไมเราไม่มีตัวรวบแบบนี้บ้าง เรียบร้อยครับทุกคนครับ เดี๋ยวต้องไปตีเสาอีกเสาหนึ่ง เก็บของเห็นไหมเก็บของก็เร็วนะฆ่าเสร็จปุ๊บของเกิดทันทีนะครับไม่มีการแบบ มานั่งรอโหลดของเกิดอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะถือว่า แหม่
Allow me.
มาเทียบกับมือถือเราอ่ะ มันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะเพราะมือถือเราอันเดิมมันห่วยมากนะครับทุกคนครับก็ถือว่า คุ้มค่าอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับ ที่ราคาอยู่ที่ 5,000 นะทุกคนนะ จะได้มาขนาดนี้ก็ ให้มาขนาดนี้ถือว่าโอเคแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะทนทานขนาดไหนนะครับ จะเล่น มันอาจจะเร็วอยู่ประมาณ 3 เดือนหลังจากนั้นก็พัง มือถือพังต้องซื้อใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับทุกคนครับ แต่มันมีประกันนี่มันมีรับประกันอยู่1 ปีหรืออะไรนี่แหละ จำไม่ได้แล้วว่าเขารับประกันกี่ปีนะครับ ทุกคนครับ ซื้อได้จากใน Shopee นะครับ Infinix Thailand นะทุกคนนะมันก็คือของบริษัทเขาขายเองนั่นแหละ สามารถซื้อได้จากใน Shopee ง่ายสุดเลยทุกคนง่ายสุดแล้วก็ราคาก็ มาตรฐานที่สุดนะครับ ทุกคนครับ วิธีการเคลมก็คือเขาก็มีเบอร์โทรให้แล้วก็โทรไปหาเขาแล้วเขาก็จะส่งคนมารับของนั่นเองนะครับ ทุกคนครับ อ่ะก็ถือว่าคล้ายๆกับเจ้าอื่นๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะทุกคนนะถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ตัว ส่งของแพ็คของส่งของช้านิดนึงสั่งแล้วอ่ะไม่ต่ำกว่า 3 วันอ่ะกว่าจะได้ของอ่ะพี่บอกเลย ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะคนสั่งเยอะหรือว่า บริษัทมันทำงานช้า <laughs> สำหรับใครที่อยากจะลองดูนะครับ ทุกคนครับวันที่ 15 นี่รู้สึกว่ามันจะมี mega sale อีกแล้ว หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนี่มันจะลดราคาทุกวันไม่ได้นะเพื่อน อันนี้พี่ก็เอา โคมิตีนะครับลอยฟ้านะทุกคนนะโยนปลาใส่เลยครับทุกคนครับเจอพลังปลาหน่อย ล่วงไหมล่ะล่วงเรียบร้อยครับ อ่ะเห็นไหมทำ quest ประจำวันลื่นปื๊ดนะทุกคนนะทำ quest ประจำวันลื่นปื๊ดแต่ที่ซองอาจจะบอกว่าพี่มันตีมอนอยู่ข้างนอก มันแบบโหลดไม่เยอะต้องมาเจอของจริงครับก็คือ quest นี้นะทุกคนนะพี่บอกเลยว่า quest ประจำวันเมืองมอนโดที่พี่ไม่โคตรเกลียดมันมากที่สุดก็คือ quest นี้เลยครับทุกคนครับ quest ส่งอาหาร เราต้อง warp เข้ามาในเมืองมอนโดนะทุกคนนะแล้ววิ่งเข้ามาฝ่าฝูงชนครับที่มันดูดแรมเราโคตรๆนะมันมีโมเดลมนุษย์เยอะมาก เสร็จแล้วเราก็ต้องมาคุยกับซาร่าซึ่งปกติมันก็จะไม่โหลดมันก็ต้องมายืนรอซาร่าแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็รับ quest เสร็จเราจะต้อง warp กลับไปที่สปริงวอลนะครับทุกคนครับซึ่งก็จะมีฝูงชนอยู่อีก เนี่ยมันจะมีสองที่ครับโอ้อะไรเนี่ย ของตกแตก เดี๋ยวมัน ไหนๆมันก็แจกของมาเดี๋ยวพี่กินเอา buff เลยดีกว่า ดิเรามันแจกอาหารมาอาหารใน quest นี้มันกินได้เพื่อเพิ่ม buff ให้กับเรานะทุกคนนะกินไปเลยครับ แล้วค่อยๆไปรับ quest ใหม่แต่ถ้าเล่นในมือถือเดิมทำอย่างนี้ไม่ได้นะเด้งนะครับเกมเด้ง ทรมานอ่ะบอกเลยว่าทรมาน เนี่ยได้ quest มาแล้วนะครับทุกคนครับเราก็รีบไปเลยครับมันจะไปโผล่สปริงวาลแหละเนี่ยเราก็จะมี warp ให้ warp สองที่ปกติพี่ถ้ามันอยู่โซนหลังหมู่บ้านพี่ก็จะ warp มาจาก ตรงบ่อน้ำข้างหลังแบบนี้นะครับทุกคนครับมันจะช่วยลดอาการ lag ได้สำหรับมือถือที่ไม่แรงนะแต่ถ้าเป็น มันอยู่ในโซนหมู่บ้านอ่ะยังไงมันก็ต้องผ่านบ้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในโซนหมู่บ้านให้ warp มาจากข้างหน้านะทุกคนนะ ซึ่งมันก็ต้องเจอคนเยอะแยะทุกคนแล้วมันเกมมันก็จะเด้งครับแล้วถ้ามันรอดไปได้นะ ถ้ามันรอดไปได้มันก็จะไปเด้งตอนเรา warp กลับไปมอนโดอีก มันกลายเป็น crazy แบบแล้วถ้ามันเด้งนะทุกคนนะมันต้องเริ่มทำใหม่ทั้งหมดอ่ะมันแบบต้องเคลียร์แรมแบบสุดๆแล้วถึงจะเข้ามาได้ครับทุกคนครับนี่กลายเป็นว่านี่ พอเราได้มือถือแรงมานี่ พี่สามารถมายืนเก็บดอกลิลลี่อย่างนี้ได้ด้วยนะปกตินี่คือพี่จะต้องรีบวิ่งตรงดิ่งไปทำ quest อย่างเดียวทุกคนไม่งั้นมันมาโหลดข้อมูลพวกดอกลิลลี่อย่างนี้อีกไม่ได้ครับมันจะเด้งครับทุกคนครับตอนที่เราต้อง warp กลับเข้าไปในเมืองนะทุกคนนะ เห็นไหมอันนี้นี่สบายเลยครับ การได้นะทุกคนนะ มีสลามให้ตีนิดหน่อยครับทุกคนครับมีสลามให้ตีนิดหน่อย เป็น quest ที่ชิลมาก ตู้มก็ให้ ไม่แตกตู้มก็ให้ 7,900 ไม่แตกอีกตู้มก็ให้ 7,900 ยังไม่แตก นี่แน่ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ก็เอาอาหารมาส่งแล้วจ้านะทุกคนนะแล้วก็ได้ตังมาครับเนี่ยจังหวะเนี้ยบางทีมือถือถ้าเราแรมมันไม่เยอะพอนะทุกคนนะจังหวะเนี้ยมันทนไหวนะแต่จังหวะที่ warp กลับไปในเมืองเนี่ย มันจะมาเด้งตรงนี้ครับทุกคนครับแล้วมันก็ต้องเริ่มทำใหม่ทั้งหมดอีกทีหนึ่งอ่ะมันจะโคตรรำคาญเลยกับ quest นี้นะทุกคนนะแต่ว่า Infinix Hot 10 เอ้ยไม่ใช่ Hot 10 ด้วย Hot 11S นะทุกคนนะ Infinix Hot 11S สามารถทำได้โดยที่รื่นปื๊ดครับเข้ามาในเมืองก็แคทเธอรีนโหลดนะทุกคนนะซาร่าโหลดครับ เนี่ยแล้วบางทีก็มีคนมายืนอยู่หน้าร้านซาร่ามาเพิ่มความ lag ให้เรา <laughs> โอเคแวะผ่านไปได้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำ bounty กันต่อครับเพราะวันนี้วันจันทร์นะทุกคนนะมัน ได้เวลาไปฟาร์มตังนะครับเนี่ยปกติแคทเธอรีนนะครับคุยด้วยไม่ได้นะรอบนี้นี่คุยด้วยได้นะครับกลับมาคุยแล้วก็มาแบบทำอย่างอื่นได้นะทุกคนนะเยี่ยมไปเลยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนครับสวัสดีครับ